คลิปนี้ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาของซ้อสุมิบารมีไอ้ไข่ครับ เป็นเลขชุดก่อนเด้อ อันเลขชุดลาว ประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 ครับ เลขชุดลาวซ้อสุมิเพิ่นให้ 4137 นะครับ 4137 แล้วก็ใบเต็มเป็นใบนี้ครับ ใบเต็มซ้อสุมิ ให้เด่นที่ 1 กับ 3 1 กับ 3 ครับ โดย 1 จับคู่กับ 10 16 17 18 ครับ เน้นที่ 17 3 จับคู่กับ 30 36 38 37 ครับ เน้นที่ 37 แล้วก็ 3 ตัว 713 นะครับ 713 รวมถึงซ้อสุมิเพิ่นโพสต์อีกได้ว่า เดินเล่นอยู่ริมบึงโขงหลง เดินเล่นอยู่ริมบึงโขงหลง เจอเหรียญ 5 บาท พ.ศ. 2551 เหรียญนี้มีอายุมาแล้ว 14 ปี ว่าซั่นว่า เอา นี่คือแนวทางลาวพัฒนาของซ้อสุมิบารมีมหาเฮง ประจำมื้อนี้ครับ 8 พฤษภาคม 2566 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ